สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราก็มี footage จากสงครามเนี่ยนะครับเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ฟังกัน โดยเรื่องราวนี้เองเนี่ยนะครับผมจะเป็นการไปสัมภาษณ์ทหารยูเครนหลังจากที่พบทหารรัสเซียเนี่ยนะครับผมต้องการจะหนีจากสงครามนะครับ อย่างที่เราเห็นกันในหลาย ๆ ข่าวที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทหารรัสเซียเนี่ยไม่อยากจะมารบเยอะมาก ๆ เลยถูกไหมล่ะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทหารที่ถูกระดมมา หลาย ๆ คนเองเนี่ยแทบไม่มีการฝึกด้วยซ้ำไป หรือบางหน่วยเองเนี่ยก็อยากจะรบเหลือเกินนะครับเอาเราอาชญากรมารบด้วยซ้ำคือมันมีหน่วยที่หลากหลายมาก ๆ แต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้หรือว่ามีหลาย ๆ คนเนี่ยที่เขาเองอ่ะเหมือนถูกบังคับมารบอ่ะไม่ได้อยากรบอะไรเลย จับปืนยังจับไม่เป็นเลยนะครับแยกประกอบชิ้นส่วนปืนเนี่ยยังทำไม่เป็นเลย ทีนี้เองเรากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยนะครับผมได้ตัดสินใจที่จะทิ้งฐานที่มั่น แล้วก็ได้ปลอมตัวเป็นประชาชนชาวยูเครนนะครับเพื่อที่จะหนีออกมา หลายๆครั้งหลายๆคราวเนี่ยนะครับพวกเขาได้ถูกพบเจอแล้วก็ถูกจับได้ แต่บางครั้งเนี่ยก็จับไม่ได้เหมือนกัน โดยจากคลิปที่ได้มีการไปสัมภาษณ์ทหารยูเครนรายหนึ่งที่มีฉายาว่าหมูป่าเนี่ยนะครับผมวายบอเนี่ยนะครับตัวของเขาเองเนี่ยนะครับผมได้บอกว่ามีการพบเจอทหารรัสเซียเนี่ยได้ปลอมตัวมาเพื่อที่จะหนีออกจากสงคราม โดยพวกเขาเองเนี่ยได้แต่งเนียนเป็นประชาชนนะครับผมตอนแรกเองเนี่ยก็ไม่รู้หรอก แต่พอเห็นไอ้หมอนั่นวิ่งเท่านั้นแหละก็เลยรู้ว่านั่นน่ะคือทหารรัสเซียปลอมตัวมา ถ้าเขาไม่วิ่งเนี่ยอาจจะไม่รู้แล้วก็คิดว่าเป็นประชาชนคนธรรมดาก็ได้ และหลังจากทหารรัสเซียรายนั้นถูกจับเนี่ยก็ได้ถูกถามว่ามาจากไหนเขาก็บอกว่าโอ้ยเดินทางมาทางเรือเนี่ยอยากจะกลับเหลือเกินอะไรแบบนี้นะครับผมก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างละกัน นอกจากนี้เองเนี่ยยังมีการบุกไปยังฐานที่มั่น station ประจำการต่างๆ ของกองทัพรัสเซียอีก แล้วได้พบว่าทหารรัสเซียเนี่ยได้ทิ้งชุดได้ทิ้งทุกอย่างเอาไว้หมดเลยนะครับอาหาร หรือแม้กระทั่งพวกยาสูบต่างๆเนี่ยก็ทิ้งเอาไว้ แล้วก็ได้มีการมาค้นพบอีกว่าทหารรัสเซียจำนวนมากเนี่ยติดยาเสพติดหลายชนิดมากๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้เองถ้าเรามามองกันว่าเราเป็นทหารเนี่ยลองเอาใจเขาไปใส่ใจเราอะเราก็คงพอจะนึกภาพได้ว่าถ้าเราไม่อยากมารบเลยเนี่ยต้องมารบเลยอะแล้ววันๆมันไม่ได้มีสิ่ง entertain อะไรต่างๆเหมือนกับเมืองที่ชีวิตที่เราเคยผ่านมาถูกปะอันนี้มันเป็นชีวิตของสงครามอะเราต้องมาประจำการอยู่ตามจุดต่างๆ ที่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยพวกเขาก็คงต้องหาทางที่จะระบายความเครียดของตัวเองออกมานะครับอันนี้ผมก็ไม่อยากจะไปโทษเขาหรอกว่าทำไมเขาถึงมาติดสารเสพติดอะไรแบบนี้ หากเราลองไปอยู่ตรงนั้นเองอะเราอาจจะเข้าใจก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วในยุคสงครามโลกหรือว่าในยุคแบบใหม่ๆที่ผ่านมาเวลาเกิดสงครามเนี่ยทหารเนี่ยก็ใช้ยากันเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสุราหรือว่ายาเสพติดชนิดอื่นๆ เพื่อระบายความเครียดในใจไงเราต้องระแวงชีวิตตัวเองตลอดเวลาเราจะแบบไปมีความสุขได้ยังไง คนเราก็ต้องการความสุขถูกไหมมันก็ต้องหาทางในการที่จะระบายสิ่งต่างๆ ที่มันเก็บอยู่ในใจออกมานะครับอันนี้ก็พูดกันตรงๆเลยว่า ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ดีอะถูกไหมแต่แบบว่ามันห้ามยากจริงๆอะแล้วเราก็เข้าใจถึงคนที่ทำได้เลย คือเราฟังเพื่อเข้าใจเราไม่ได้ฟังเพื่อตำหนิพวกเขา และสุดท้ายเองเนี่ยด้วยความเป็นมนุษย์อะพวกเขาก็รักชีวิตอยู่ดีนะครับเมื่อรู้ว่าทหารยูเครนจะมาถึงเนี่ยพวกเขาก็หนีกันเตลิดเลยนะครับผมทิ้งทุกอย่างเอาไว้ ไม่เก็บอะไรไปสักอย่างเลยนะครับเอาตัวรอดเป็นยอดดีถูกไหมตอนนี้เอาชีวิตรอดก่อนของอะไรต่างๆเนี่ยช่างแม่งนะครับซึ่งทหารยูเครนเห็นเองเนี่ยก็มีการแสดงความคิดเห็นออกมาในเชิงที่อาจจะเห็นใจทหารรัสเซียเองด้วยซ้ำไปนอกจากนี้เองเนี่ยก็มีการแซะรัสเซียด้วยว่าโอ้โหนี่คือกองทัพที่ใหญ่อันดับ2ของโลกนะเว้ยแต่มันประกอบไปด้วยคนติดยาคนติดเหล้าหรือรวมไปถึงเหล่าพวกอาชญากรต่างๆที่เอามารวมกันก็แซะกันเต็มที่เลยนะครับนอกจากนั้นเองยังมีการบุกไปยังฐานที่มั่นที่ทางรัสเซียเนี่ยเคยตั้งมั่นเอาไว้นะแต่ตอนนี้ถูกยูเครนตีทำให้รัสเซียต้องล่นถอยมาถูกไหมก็ได้พบกับพวกซากปรักหักพังต่างๆมากมายนะครับเหตุการณ์นี้เองก็คงโชว์ให้เห็นเลยนะว่าทุกคนเนี่ยก็รักชีวิตของตัวเองนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยในคำว่าชาติหรือในคำว่าอะไรก็ตามแต่ผมคิดว่าคำว่าการเป็นมนุษย์เนี่ยมันสำคัญที่สุดนะครับผมสุดท้ายอ่ะหลายๆครั้งหลายๆคราวเราก็เห็นน้ำใจในสนามรบเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะอยู่คนละฝั่งเนี่ยแต่เรารู้ว่าอีกฝั่งอ่ะไม่ได้ต้องการจะมารบเลยนะครับแล้วก็เห็นใจซึ่งกันและกันได้เหมือนกันคือในวันนี้ไม่ได้จะมาเจาะเรื่องราวของทหารของแบบกองทัพนู้นกองทัพนี้ที่เป็นเหมือนภาพรวมของกองทัพแต่เราอยากจะให้โฟกัสไปที่ทหารราบที่อยู่ในแนวหน้าของทั้งสองฝ่ายทหารยูเครนเองเนี่ยบางคนก็ยังเห็นใจทหารรัสเซียเลยหรือทหารรัสเซียเองบางคนก็ยังเห็นใจทหารยูเครนเหมือนกันพวกเขาอ่ะไม่ได้โกรธหรือไม่ได้เกลียดอะไรกันเลยคนที่เกลียดคนที่โกรธกันคนที่มาทะเลาะกันอ่ะมันคือคนเบื้องบนต่างหากครับคนที่ต้องซวยคือใครอะไรครับผมก็คือเหล่าทหารราบที่ต้องถูกใช้เป็นเหมือนหมากในสงครามเหตุการณ์นี้เองเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในรัสเซียกับยูเครนด้วยนะครับผมจริงๆแล้วทุกสงครามนั่นแหละมันก็เกิดจากคนไม่กี่คนเนี่ยนะครับผมตัดสินใจนะครับส่วนคนที่ต้องรับกรรมเนี่ยคือส่วนรวมนั่นเองตัดสินใจเพียงน้อยนิดแต่คนรับกรรมรับทุกคนนะครับตรงนี้เองก็อยากจะมีพื้นที่แล้วกันนะครับผมที่อยากจะบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันอยู่อย่างสันติปองดองเถอะโลกตอนนี้ก็แย่มากพอแล้วนะครับมีปัญหาอะไรอีกมากมายที่ต้องร่วมกันแก้เนาะไม่ใช่ว่าจะแก้ประเทศใดประเทศหนึ่งได้มันต้องช่วยกันทุกคนนะครับผมถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยโลกคงจะน่าอยู่ขึ้นมากๆอย่างแน่นอนไม่ใช่เหมือนตอนนี้ที่โลกนั้นใกล้จะแตกอยู่ทุกวันอยู่แล้ววันไหนจะยิงนิวเคลียร์กันก็ยังไม่รู้เลยถูกไหมนะครับวันไหนจะบึ้มกันเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะครับผมตื่นมาด้วยความหวาดระแวงนะครับหวังว่าทุกอย่างจะสันติลงโดยเร็วนะครับผมแล้วก็นี่คือประสบการณ์โดยตรงเลยแล้วกันที่เขาให้สัมภาษณ์มาจากหน้าสนามรบจากแนวรบข้างหน้าเลยนะครับว่าเหล่าทหารเนี่ยเขารู้สึกยังไงผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยสงครามก็กินเวลามายาวนานมากๆแล้วทหารทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็คงจะเหนื่อยกันสุดๆแล้วนะครับก็หวังว่าทุกอย่างจะจบลงโดยเร็วไม่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายรัสเซียหรือฝ่ายยูเครนก็ตามนะครับก็ขอให้สันติภาพนั้นมาสู่โลกด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้ลาแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World บ๊ายบายครับสวัสดีครับ